สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะแนะนำวิธีปลูกเอื้องสายเสริฐนะครับ ขยายพันธุ์นะฮะ ก็มี 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เราจะตัดแยกกอออกมานะ ตอนนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็มาถ่ายให้ดูอันที่ทำไปแล้วนะครับ ใช้มะพร้าวนะครับ หุ้มแบบนี้เลย ทีนี้ เมื่อเราตัดแล้วนะครับ อย่าลืมทาปูนแดงนะครับ ทั้งต้นแม่และต้นลูกนะครับ ฮะแล้วก็ใช้มะพร้าวกระบะมะพร้าวนะครับ หุ้มนะฮะไอ้ที่เป็นรอยแบบนี้นะครับ คือ ทุบนะครับ ให้มันละเอียดหน่อย ทีนี้มันจะ รากจะได้เดินง่าย ๆนะครับ บางอันก็ไม่ทุบนะครับ จะเป็นแบบนี้เห็นไหม แบบนี้ก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้ามีเวลาทุบดีกว่า ก็แนะนำนะครับ ปลูกใส่กระถางใหญ่ไปเลย อันนี้ทำเพื่อธุรกิจนะครับ ใช้กระถางเล็ก 3.5 นิ้ว แต่ว่านะครับกระถาง 6 นิ้ว 8 นิ้วแบบนี้กำลังดีนะครับ เวลาเห็นไหมนี่รากเริ่มเดินละ มันจะแตกกอออกไปเรื่อยๆนะครับ มันจะบานออกไปเดี๋ยวจะให้ดูกอใหญ่นะ อันนี้วิธีที่1นะครับ ถ้ามันเอ็นหน่อยแล้วก็ใช้ตัวนี้ค้ำนะครับลวดฟิวมัดค้ำไว้ แบบที่2นะครับ จะเป็น ปลูกใส่กระถางเหลี่ยมนะครับ โดยปลูกแบบรากลอยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ใช้วัสดุปลูก มะพร้าวนะครับ อันนี้ทำเพื่อธุรกิจนะครับ เน้นย้ำถ้าลูกค้าปลูกเองก็ใช้เป็นถ่านก็จะดีนะครับ ถ่าน แต่ว่า เรื่องมูลอะไรนะ ราคามันจะสูงหน่อยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับใช้ลวดฟิวมัดลำต้นนะครับ คือ จัดการให้ลำต้นตั้งตรงนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกรองล่างนะครับ รากก็จะเดินไปหาเอง นะฮะ ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราปลูกเอง แนะนำให้ใช้กระถางใหญ่นะครับ เพราะว่าสายเสริฐนี่ขยายกอไวมาก เห็นไหมอันนี้ประมาณน่าจะเข้าเดือนที่3นะครับ ก็เนี่ยตอนปลูกแค่2ต้นเนี่ยฮะมันเริ่มแตกหน่อออกมาแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู กอขนาดใหญ่นะครับนี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องทาปูนแดงด้วยนะครับ นี่ฮะกอขนาดใหญ่กระถางสี่เหลี่ยมเห็นไหม เนี่ยถ้าเราปลูกกอใหญ่นะครับ การแตกกอจะดีกว่านะครับ ตัวนี้เห็นไหมเริ่มแตกกอแล้ว อันนี้กระถาง8นิ้ว นะครับ ก็ขยายพันธุ์เนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ เรื่องสายเสริฐอย่าลืมอย่างเดียวนะครับ ปูนแดงสำคัญมาก นะครับ ถ้าไม่ทาปูนแดงนี่จะเป็นแบบนี้ <laughs> อยู่ใกล้พอดี อันนี้แม็กซิลาเรียเห็นไหมไม่ทาปูนแดงเวลาตัดลูกออกไป เนี่ยต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ติดเชื้อนะครับ ถ้าต้นที่สมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดขยายพันธุ์นะครับ เนี่ยอย่างพวกนี้ก็ตัดขยายพันธุ์ก็คืออย่างเห็นมันมีรากอยู่แล้วเราก็ตัดออกมา แล้วก็ไปปลูกได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมทาปูนแดงเท่านั้นเองนะครับ วัสดุในการตัดก็ต้องสะอาดหน่อยนะสำหรับกล้วยไม้ ถ้าเราใช้กรรไกรนะครับ ควรล้างหรือชุบแอลกอฮอล์ให้มันแห้งหมาดๆเสร็จๆแล้วก็ค่อยมาใช้นะครับ โอเคก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยว วันหลังมีอะไรที่แนะนำได้อีกก็จะเอามาแบ่งปันนะครับ ขอบคุณมากครับ